คุณอยากได้ที่นอนหลังนี้ แล้วไง มันไม่สำคัญเลย เพราะสุดท้ายที่นอนต่างหากที่เลือกคุณ ที่นอนมันไม่ได้แค่สวย หรู หรือแพง แต่มันรู้จักสรีระของคุณ ดีกว่าที่คุณรู้จักตัวเองซะอีก มาดูกันว่าที่นอนรุ่นไหนที่เลือกคุณ Morning เอ็ม ซิกซ์ คนที่ชอบความนุ่ม ยืดหยุ่น แต่ไม่ร้อน เอ็ม ซิกซ์ เลือกคุณแน่นอน เพราะมี CloudTex ที่เย็นจริง และนุ่มเหมือนนอนบนเมฆ Emmas Black Swan Paradise ถ้าคุณชอบความหรูหรา และสัมผัสแบบโรงแรม ห้า ดาว ที่นอน Emmas รุ่นนี้จะเลือกคุณอย่างราชา Lunio Gen โฟร์ คนสาย tech สายสุขภาพที่อยากให้นอนเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ Lunio Gen โฟร์ จะเลือกคุณเสมือนเป็นที่นอนมีชีวิตและหายใจได้ Nooz Sunny Evo สำหรับคนที่ปวดหลังง่าย ตื่นมาแล้วเมื่อย Nooz Sunny Evo จะโอบคุณไว้ และจัดกระดูกให้คุณทุกคืน ที่นอนดีๆ แบบนี้อยู่ใน Dreamstown Official Store ซื้อตอนนี้รับส่วนลดสูงสุดถึง พันห้าร้อย บาท คลิกลิงก์เพื่อซื้อได้เลยใน description ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร กดติดตามเลย Dreamstown ที่นี่ที่เดียว